สวัสดีครับผม TeTae Rock You นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนเทคนิคการเล่นนะครับในท่อน intro การเล่น picking เพลงสาหัสนะครับแล้วก็อธิบายในทางคอร์ดในท่อนฮุกด้วยนะครับสำหรับท่อน intro นะครับเพลงนี้จะเป็นการ picking นะครับแนะนำว่าเล่นเสียงแตกไปเลยเพื่อความสะใจก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะเล่นเสียงแตกแต่ว่าปรับได้หรือว่าปรับ volume ลดลงมาก็ได้ในท่อน intro นะเพราะว่าจังหวะแบบค่อยๆเนิบๆไปนะครับแบบนี้ จะเกาอยู่ 2 คอร์ดนะครับลองจับตามผมก็ได้นะครับคือเราจะจับที่คอร์ด F sharp minor แล้วก็คอร์ด D major นะครับแต่เราไม่จำเป็นต้องจับเต็มครับเพราะว่าสายที่ใช้เกาเนี่ยจะใช้แค่สาย 4 สาย 3 แล้วก็สาย 2 ครับนะครับเราก็จับแบบนี้ซูมดูใกล้ๆนะครับนี่จะจับที่สาย 4 ช่อง 4 นะครับแล้วนิ้วชี้จะทาบที่ช่อง 2 นะครับก็คือสาย 3 ช่อง 2 สาย 1 ช่อง 2 จับแค่นี้นะครับ ก็เหมือนกับจับแบบ F sharp minor ปกติแหละแต่ว่าเราจับล่นลงมาเหลือแค่นี้นะครับ นิ้วชี้ก็จะทาบ 3 สายล่างแต่สาย 1 เราจะไม่เล่นนะครับแต่เราทาบเผื่อไว้ได้นะฮะ นะครับจับแบบนี้นะโอเคส่วนวิธีการ picking นะครับพอเราจับ F sharp minor แบบนี้ปุ๊บแล้วก็เกา4 3 2 3 นะครับมันจะมีการเว้นจังหวะด้วยนะครับแล้วก็จะมีตัวที่ลงจังหวะยกด้วยนะครับ4 3 2 3 นะฮะ นะครับต่อมาคอร์ด D major นะครับเราก็จับเหมือนจับคอร์ด D ปกตินะครับแต่เราไม่เล่นสาย 1 นะครับแค่นั้นเองนะฮะเราก็จะใช้นิ้วชี้จับที่สาย 3 ช่อง 2 นิ้วนางจับที่สาย 2 ช่อง 3 แค่นี้ก็ได้นะครับ จับ 2 เส้นนะฮะแล้วเราก็ picking เหมือนเดิม 4 3 2 3แค่นี้ครับสับไปสับมา 2 คอร์ดครับ นะครับสับไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ intro เลยแล้วก็ถึงท่อน verse นะครับท่อนร้องเราก็ยังคงเล่นอย่างนี้อยู่ครับ ยาวๆนะครับโอเคเสร็จปุ๊บนะครับพอมาเข้าท่อนฮุกเนี่ยนะครับเราก็ซัด power chord เสียงแตกแรงๆเลย จะเห็นว่าชุดคอร์ดจะมี A มี E มี B นะครับแล้วก็มี F sharp minor นะฮะเราก็เล่นตาม power chord แล้วก็อย่างละ1ห้อง ซึ่งจังหวะ pattern แบบนี้มือขวาแล้วก็ดีดง่ายมากแน่นอนว่าเราจะกระชากลงจังหวะตกที่1นะครับในทุกๆการเปลี่ยนคอร์ด ส่วนข้างในเนี่ยเราจะเล่นอะไรก็ได้ระหว่าง1 2 3 4 ตรงนี้พอจังหวะ1เรากระชากแล้วใช่ไหมพอ2 3 4 ตรงนี้ฟรีสไตล์แล้วละเราจะเล่นเหมือนการตีคอร์ดปกติก็ได้ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะดีดทิ้งไปแล้วแบบมาดีดหน่อยๆเท่ๆก็ได้ก็เป็น อย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าท่อนฮุก pattern อย่างเงี้ยโอ้โหเล่นง่ายมากเน้น feel เน้นอารมณ์เน้นความมันนะฮะ อ่ะนะครับเราก็มาเล่นที่คอร์ด A คอร์ด E คอร์ด B คอร์ด F sharp minor แต่ทีนี้พอเราลงที่คอร์ด F sharp minor แล้วนะครับมันจะมีคอร์ดกระชากอยู่ซึ่งเป็นคอร์ด D ครับ เราจะต้องเปลี่ยนคอร์ด D มาให้ทันจังหวะนะครับจังหวะกระชาก จังหวะ3ยกไป4นะครับปั๊มแถวๆนี้นะฮะ อย่างเงี้ยครับพอ3ยกปุ๊บมาเลยนะครับ แล้วก็วนอีกรอบหนึ่งนะครับแต่พอมาวนอีกรอบหนึ่งในคอร์ดกระชากจะเปลี่ยนทางเป็น unison นะครับเป็นอย่างนี้ จะเป็นทาง unison ซึ่งจะเป็นคอร์ด C กับคอร์ด B นะครับ ตรงนี้ลง 3 4 1 นะครับ C B แล้วก็เข้า A เหมือนเดิมครับแล้วก็วนใหม่นะฮะ จะบอกว่าตรงคอร์ด C เนี่ยมันจะเป็นฟอร์มคอร์ดนอกสเกลนะมันจะเป็นตัว flat five นะครับคีย์หลักของเพลงนี้จะเป็น F sharp minor นะครับหรือว่า A major แต่ถ้าผมเอา F sharp minor ตั้งเนี่ย ตัว C จะเป็น flat five นะฮะ โน้ตมันจะกัดๆนิดนึงแต่ว่าพอพี่เสกแต่งออกมานะครับในการใช้เป็นคอร์ดกระชาก unison ตึงตึงเงี้ย โห feel อารมณ์มันสาหัสเลยอะนะครับอารมณ์มันสาหัสจริงๆอะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นคอร์ดท่อนฮุกนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับในทางคอร์ดท่อนฮุกนะที่เราเล่นเป็น power chord นะครับแล้วก็รวมถึงตอน picking ประมาณนี้ครับยังไงก็ลองฝึกซ้อมดูครับสำหรับเพลงมันๆกระชากอารมณ์แบบสาหัสนะครับผมลองฝึกซ้อมดูครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ